สวัสดีค่ะ จากช่องปวีณาค้าวัวค่ะ วันนี้พาชมผลงานวัวที่จัดส่งไปจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์นะคะ เป็นตัวผู้ทั้งหมดค่ะ วัวจำนวน 20 ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัวสเปคของลูกค้าที่ออเดอร์มาว่าไม่ได้เอาสเปคหล่อเลี้ยงโตนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวัวสเปคเลี้ยงขุนโครงสร้างนะคะ เพื่อที่จะป้อนไปให้ตลาดผู้เลี้ยงวัวขุนต่อไป เป็นการเลี้ยงวัวแบบวัวกลางน้ำค่ะสำหรับวัวที่จะไปป้อนให้กับ กลุ่มลูกค้าวัวขุนเนี่ยก็จะเป็น อีกลักษณะหนึ่งที่ไม่ใช่สไตล์วัวหล่อหน้าอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัวแบบนี้มันมีลักษณะแตกต่างยังไงนะคะ
สเปคขุนนะครับ เลี้ยงเอาโครงสร้างนะครับ ต้องเน้นหน้าแก่ไว้ก่อนนะครับ ถ้าพอหน้าอ่อนพอเราเลี้ยงไม่ได้ระยะเวลา มันจะกลายเป็นวัวอ่อน และเวลาคนเอาไปขุนน่ะเขาจะติว่าหน้าอ่อน เราต้องเอาหน้าแก่ไปเพื่อเลี้ยงเอาโครงสร้างนะครับ เลี้ยงเอาโครงสร้างแต่ขอให้หน้าแก่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมวัวชุดนี้ หน้าแก่จังอะไรอย่างนี้นะครับ คือเลี้ยงเอาโครงสร้างขุนนะครับ ไม่ได้เลี้ยงโตนะครับวัวชุดนี้นะครับ บัวตังอันเนี้ย หนักไม่สั่นเดียว มีลูกผสมนะครับ บาร์มะ ชาโลเล่นะครับ นี่ครับเชื้อดีๆนะครับ เขาโผล่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับผสมแองกัสนะครับ บ่ต้องไอ้จูงกินตักให้กิน นี่นะครับสเปคขุนนะครับ เลี้ยงเอาโครงสร้างขุนนะครับ ลูกผสมนะครับนี่ โครงสร้างดีๆชุดนี้20ตัวนะครับ ทำยานะครับบำรุงถ่ายพยาธิฉีดมาสดๆเลย คอยังพับๆกันอยู่เลย หน้าแก่นะครับ สเปคเลี้ยงขุนเลี้ยงขุนเอาโครงสร้างเพื่อไปขุนต่อนะครับวัวชุดนี้ เฮ้ย สวยนะครับวัวชุดนี้ บ่ต้องเปิดให้อ้างแม่บ่เอา มันบ่ดื้อตัวดอกมันใหญ่อยู่เนี่ย ตัวดื้อบ่ซื้อแต่อย่าเผลอกับพ่อ เนี่ย เกี่ยวหอดลูกอีก เฮ้ย คัดออกมาแล้วงามเลยว่าชุดนี้ เฮ้ย หนังดีทุกตัว เสมอนะครับตูด